สวัสดีครับวดีคร คุณครูดุทำไมใส่เสื้อสีดำหืึทำไมคุณุ๊กใส่เสื้อสีดำอ๋อวันนี้มันหนาวมากเลยเด็กๆเนาะคุณยังใส่ชุดนอนเลยอือคุดุ๊กคะฮะบ้านเราก็หนูไม่ได้เข้าค่ะอ๋อไม่เป็นไรนะครับอ๋อทำต่อเลยนะ อ่าข้อห้าข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดลองทําดูนะครับเนาะการนับช่วงเวลากลางวันนะครับย้ำอีกครั้งนึงนะการนับช่วงเวลากลางวันเนาะเราจะเริ่มนับตั้งแต่นี่เลยหกโมงนะครับเนาะเออหรือหกนาฬิกานะครับอ่าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะอ่าเริ่มนับตั้งแต่หกนาฬิกาไปจนถึงสิบแปดนาฬิกานะครับเนาะช่วงเช้านะครับอา่าก็คือหกเจ็ด แปดเก1าเนาะอ่าแล้วก็นับต่อนะครับ13 14 15 16 17 18นะครับเนาะอันนี้คือช่วงเวลากลางวันนะครับอ่าส่วนช่วงเวลากลางคืนเนี่ยเราก็จะนับตั้งแต่18นาฬิกาใช่ไหมก็คือ18 19 20 21 22 2้2ย็อนะแล้วเราก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับเนาะหนึ่งสองสามสี่ ห6นั่นเองนะครับเนาะอันนี้คือช่วงเวลากลางคืนนะแต่ข้อ5ข้อ6กข้อ7็ข้อ8ในหน้าที่50เนี่ยเนาะเป็นการอ่านช่วงเวลากลางวันนะครับเด็กๆต้องดูให้ดีนะ หนูมาถึงกลางคืนแล้วนะถึงกลางคืนแล้วเหรอ,อถ้าทําได้ลองทําไปก่อนเลยก็ได้นะครับอ๋อทำกี่หน้าหรอใส่ฮะทำสา,สามหน้าทำกี่หน้าหรอครับสามหน้าเองห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองนะ อ้าตอนถึงไหนแล้วเรากำลังคิดข้อที่หนึ่งอยู่อืมอข้อที่หนึ่งตอบว่าอะไรอืมอืม อ,อ่าหน้าห้าสิบมีใครเสร็จถึงข้อแปดแล้วมั่งไม่เอ่ยมีไหมไม่มีแลยค่ะเสร็จแล้วค่ะมีต้นหมากอ่ะมีใบบุญน,นะครับเนาะอ่าถ้าเกิดใครสามารถทําหน้าที่ห้าสิบไปก่อนนะครับเราก็ทําก่อนได้เลยนะครับเนาะหนูกำลังหาข้อที่หนึ่งแต่หนูนับไม่ได้ อ่าโอเคเนาะอ่าเดี๋ยวงั้นอะตอมดูนะครับเนาะเดี๋ยวอะตอมจะเข้าใจนะครับอ่ามาดูข้อที่ห้าก่อนนะอะตอมเนาะอ่าอย่างที่ค,ครูบอกนะครับคือช่วงเวลากลางวันเนี่ยเนาะเราจะเริ่มนับตั้งแต่นี่เลยหกนาฬิกานะครับก็คือเลขหกนะครับเ,เนาะ,ะก็หกนาฬิกาเจ็นาฬิกาปนาฬิกาเก้านาฬิกาสิบนาฬิกาสิบเอดนาฬิกาสิบสองนาฬิกา สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาฬิกาสิบห้านาฬิกาสิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็ถึงสิบแปดนาฬิกานะครับตอนนี้เป็นช่วงเวลากลางวันใช่ไหมเข็มสั้นเนี่ยชี้อยู่ที่เลขแปดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องตอบว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาก็คือแปดนาฬิกานะครับส่วนนาทีนะนาทีอย่างที่บอกไปก็คือหนึ่งช่องใหญ่เนี่ยเราจะนับเป็นห้านาทีใช่ไหมอ่าเราก็นับเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับห้าสิบ 1ิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสาสสห้าสี่สี่ิห้าห้าสิห้าสิบห้าหกสิบอ่าเมื่อครบ60สเนี่ยเนาะอ่าก็คือ60นาทีหรือนะับเป็น1ชั่วโมงนั่นเองใช่ไหมอ่าอย่างข้อที่ห้านะครับเข็มสั้นเขาชี้อยู่ที่เลข8ดเนาะก็จะต้องตอบว่าเป็นเวลา8ปดนาฬิกานะทีนี้เข็มยาวอยู่ชี้อยู่ที่เลขสองใช่ไหม อ่าเป็นนาทีนะครับเข็มยาวชี้อยู่ที่เลขสองเราก็จะต้องเริ่มนับนะครับพอเขายับหนึ่งช่องใหญ่เท่ากับห้านาทีใช่ไหมสองช่องใหญ่ก็จะเท่ากับสิบนาทีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในข้อแปดเนาะเราก็จะต้องตอบว่าแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนั่นเองนะครับเพราะมันอยู่ในเลขสองใช่ไหมอ่าห้าสิบนะครับเน,นาะแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนั่นเองนะครับ นะทีนี้ข้อหกนะครับข้อที่หกเนาะข้อที่หกนะครับข้อที่หกเราก็จะต้องดูเข็มสั้นนะครับเข็มสั้นเนาะชี้นนไปอยู่ตรงไหนนะครับเนาะเข็มสั้นเนี่ยชี้ไปอยู่ในตำแหน่งระหว่างสิบและสิบเอ็ดใช่ไหมอ่าชี้ไปอยู่ตำแหน่งระหว่าง1ิบและส1เอดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนาะมันชี้อยู่ระหว่างเลข1ิกับเลขสิบอ็ดมันยังไม่ถึงสิบอ็ดใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนาฬิกานะครับเราก็จะต้องตอบว่า10นาฬิกานะครับทีนี้นาทีนะนาทีเราก็ต้องมานับนะครับเนาะว่าเข็มยาวชี้อยู่ที่เลขอะไรนะครับเนาะเราก็จะต้องนับเพิ่มทีละ5้านะครับอ่าถ้าชี้เลขหนึ่งก็5 10 15หอ่าสใช่ไหมยี 25. เพราะฉะนั้นข้อ6นะครับเนาะเราจะต้องตอบว่า อ่าสิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนั่นเองครับอ่าสิบนากายี่สิบห้านาทีเนาะอ่าตอมดูอยู่ไหมเอ่อะตอมใครที่ทำผ่านไปแล้วนะครับนาอตรลดสอบคำตอบด้วยนะว่าที่ครูบอกถูกหรือเปล่านะถูกต้องตรงกับเราหรือเปล่านะครับอ อะไรนะคะอะตอมดูอยู่หรือเปล่าเอ,อ้ยดูอยู่ค่ะกำลังฟังอยู่ต่อมานะครับเนาะข้อเจ็ดนะครับข้อเจ็ดนะในช่วงเวลากลางวันนะครับเนาะเข็มสั้นนะครับเข็มสั้นก็คือเข็มสีฟ้านะครับอ่าชี้อยู่ที่เลขสิบเอ็ดใช่ไหมอ่าชี้อยู่ที่เลขสิบเอ็ดข้อนี้เนี่ยเราก็จะต้องตอบสิบเอ็ดนาฬิกาเนาะ แล้วก็ดูนาทีนะครับเอาเข็มนาทีหรือเข็มยาวเนี่ยชีย้อยู่เลขสาใช่ไหมอ่าเราก็จะต้องนับเพิ่มทีละหนะไปจนถึงเลขสามนะครับเนาะห้าสิบสิบห้านะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ7เนี่ยเราก็อ่านเวลาได้ว่านะครับสิบเอ็นาิกาสิ 15, นะ้านาทีนั่นเองนะไม่ยากเลยนะครับ ทีนี้ข้อที่แปดนะครับเนาะข้อที่แปดนะครับเข็มสั้นเนี่ยชีย้นะครับเนาะเกือบจะถึงเลขสิบสองอยู่แล้วใช่ไหมแต่มันยังไม่ถึงเลขสิบสองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นข้อแปดเนี่ยเราก็สามารถอ่านเวลาได้ว่าสิบเอ็ดนาฬิกานะครับอทีนี้เราก็จะต้องมานับเข็มนาทีนะครับเนาะก็ะนับเพิ่มทีละห้ามันเดิมนะครับห้าสิบใช่ไหม สิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าฮะสามสิบสามสิบห้าสี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบห้าสิบห้านะครับเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้เนาะในช่องนาทีเนี่ยเราก็จะต้องตอบว่าห้าสบห้านาทีนั่นเองนะครับเนาะข้อแปลนะครับจากภาพนาฬิกาเนาะก็ตอบได้ว่าครับอ่านช่วงเวลาได้ว่าอ่าช่วงเวลานี้เนี่ยก็คือเวลาส1บเดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนั่นเองครับ อมถึงข้อไหนแล้วอมขา,ขาวันนี้มีเรียนอังกฤษนะคะวันนี้วันนี้น่าจะมีเรียนอังกฤษนะอะมีครับเนาะ ทีนี้มาถึงช่วงเวลาที่เป็นกลางคืนนะครับเนาะช่วงเวลาที่เป็นกลางคืนเนาะเราเริ่มนับตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาใช่ไหมเราเริ่มนับตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาอยู่ตรงนี้นะครับเนาะสิบแปดนาฬิกานะครับเราก็ต้องนับต่อนะครับสิบแปดสิบเก้านาะยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองใช่ไหมยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับเนาะอ่าเราก็ต้องนับเป็นยี่สิบสี่นาฬิกานะครับพอถึงเลขสิบสองนะครับเนาะอ่าแต่นะครับอ่าพอถึงยี่สิบสี่นาฬิกานะครับเนาะอ่าตรงดูตรงนี้นะครับเนาะเข็มยาวเนี่ยชี้ไปเลขห้าใช่ไหมเออชี้ไปเลขหนึ่งใช่ไหมอ่าเนาะชี้ไปเลขหนึ่งนะครับอ้า ตรงนี้เนี่ยเราต้องนับนาทีเป็นห้านาทีใช่ไหมอ่าห้านาทีเนาะอ่าเพราะฉะนั้นนะครับข้อที่หนึน่งอ่าเสร็จสามหน้ารับพักได้เลยนะครับเนาะสวัสดีครับคุณครูกสวัสดีครับข้อที่หนึ่งเนี่ยเราตอบได้สองแบบนะครับเนาะก็คือตอบว่ายี่สิบสี่นาฬิกาห้านาทีก็ได้นะครับเนาะอ่าหรือจะตอบว่า ศูนย์นาฬิกาห้านาทีก็ได้นะครับเนาะอ่าพอเพราะว่าเวลาถึงยี่สิบสี่นาฬิกาเนี่ยเนาะอ่าเราจะสามารถอ่านแบบนี้ก็ได้นะครับศูนย์นาฬิกานะครับเนาะอ่าถ้าเกิดเข็มยาวนเ 12, นี่ยชี้เลขสิบสองนะครับเนาะอ่าเราก็อ่านได้ว่าศูนย์จุดศูนย์ศูนย์นอนะครับเนาะหรือ 0. 0.0นนาฬิกานั่นเองนะครับอ่านแบบนี้ก็ไม่ผิดนะครับเนาะ อ่าหรือจะอ่านว่ายี่สิบสีนาฬิกาห้านาทีก็ได้นะครับตอบได้สองแบบเลยนะอ่าก็คือตอบศูนย์นาฬิกาห้านาทีก็ได้เนาะหรือจะตอบยี่สิบสี่นาฬิกาห้านาทีก็ได้นะครับ ต้นหมายถึงข้อไหนแล้วเอ,วอ,อ่ยก็เจ็ดนะเข้าไปอ่าโอเคครับ อ่าส่วนข้อที่สองนะครับเด็กๆเนาะการอ่านเวลา,าช่วงเวลากลางคืนในข้อที่สองเนี่ยเนาะอ่าอย่างที่บอกไปนะครับช่วงเวลากลางคืนเราจะเริ่มที่สิบแปดใช่ไหมอ่าสิบแปดก็มาสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอ่ายี่สิบสามนะครับแล้วก็ยี่สิบสี่ใช่ไหมยี่สิบสี่หรือว่าศูนย์นาฬิกานั่นเองนะครับเนาะ ทีนี้พอถึงยี่สิบสี่นะครับวันหนึ่งมันมีแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมอ่าพอมันชี้เลขหนึ่งเนี่ยเราจะนับเป็นยี่สิบห้าไม่ได้นะครับเนาะเราจะต้องเริ่มนับหนึ่งนะครับหนึ่งสองนะครับเนาะอ่าเพราะฉะนั้นนะครับเข็มสั้นเนี่ยชี้ระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสองใช่ไหมอ่าก็คือมันยังไม่ไปถึงเลขสองนะครับอ่าเวลาอ่านนาฬิกานะครับข้อนี้เราก็จะอ่านได้ว่า หนึ่งนาฬิกานะครับส่วนเข็มนาทีนะเราก็ดูเหมือนเดิมเลยนะครับเนาะอ่าหนึ่งช่องใหญ่ก็เท่ากับห้านาทีใช่ไหมเราก็นับไปนะครับห้าสิบอ่าสิบห้ายี่สิบอ่ายี่สิบห้านะครับสามสิบอ่าเพราะฉะนั้นนะครับนาฬิกาในข้อนี้นะก็คือสามสิบนาทีนั่นเองนะครับ อข้อนี้ก็จะตอบได้ว่า1นนาฬิกาสามสินาทีครับรู้ข้อ3ในหน้า51าสิอ็ดทำยังไงหรอคะอ่าข้อ3หน้า51ใช่ไหม อ่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาอะไรเอ่ยกลางวันหรือกลางคืนเอ่ยกลางคืนอ่ากลางคืนใช่ไหมอ่ากลางคืนเนี่ยเราเริ่มนับจากสิบแปดนาฬิกาใช่ไหมอ่าไปถึงหกนาฬิกาใช่ไหมอ่าสิบแปดนาฬิกาถึงสิบสองเนี่ยเนาะอ่าก็จะคือยี่สิบสี่ใช่ไหมอ่า นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะก็คือนี่เลยสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่นะครับอ่ายี่สิบสี่นาฬิกาหรือเรียกอย่างว่าศูนย์นาฬิกานะครับเนอะพอเริ่มเลขหนึ่งเราก็จะต้องนับเป็นหนึ่งนาฬิกาใหม่นะครับเนอะหนึ่งสองสามสี่อ่าแปลว่าข้อนี้เนี่ยจะต้องตอบกี่นาฬิกาเอ่ย สี่นาฬิกาสี่นาฬิกานะครับเนาะสี่นาฬิกาทีนี้เมื่อดูเข็มที่เป็นชั่วโมงเสร็จแล้วนะครับเราก็จะต้องมาดูเข็มที่เป็นนาทีนะครับเนาะเข็มที่เป็นนาทีเนี่ยพอขยับหนึ่งช่องใหญ่แล้วนะับเป็นห้านาทีใช่ไหมอ่าอันนี้มันกี่ช่องใหญ่เอ่ยสองช่องใหญ่เราก็จะนับเป็นสิบนาทีใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนาทีข้อที่สามนะครับเนาะเราตอบได้ว่ากี่นาทีเอ่ยหสิบนาทีค่ะสิบนาทีนั่นเองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับจากภาพนข้อที่สามนะเราก็อ่านเวลาได้ว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นเวลาสี่นาฬิกาสิบนาทีนั่นเอง อ่าข้อสี่ต้องดูให้ดีนะข้อสนะครับเนาะอคอูดูครับสิบโมงแล้วครับอ้าสิบโมงแล้วเหรออ่าโอเคนะครับเนาะ เด็กเตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปไม่บายบายไม่ใบบายใบบ่ายนะครับสวัสดีนะครับน้องเราเดี๋ยวครูส่งลิงก์ให้นะครับเอาพบกันใหม่วิชาค่ะคุณครับบ๊ายบายครับขอบคุครับเป็นเกมเนี่ยตันปันว่าไงเอ่ยโอ้โหลูดูชอบเยอ่ะได้ได้ครับเดี๋ยวครูแคปส่งให้เนาะโอเคส่งหน้าห้าสิบสองมาด้วยนะ ได้ครับอ้าวสวัสดีนะครับเด็กๆเนาะสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า